สวัสดีค่ะ เด็กๆห้องอนุบาล 3/4 ในวันนี้นะคะ คุณครูมีการทดลองวิทยาศาสตร์สนุกๆมาให้เด็กๆได้ทดลองกันด้วยนะคะ ชื่อการทดลอง ผักกาดเปลี่ยนสี อุปกรณ์มีอะไรกันบ้าง 1. แก้วค่ะ 2. ผักกาด 3. สีผสมอาหาร และ 4. น้ำเปล่า อุปกรณ์มีเพียงแค่นี้ ส่วนวิธีการทำอย่างไรกันบ้าง เราไปดูกันเลยค่ะ
สวัสดีครับทุกคนผมกิตครับ วันนี้ผมจะพาทุกคนมาเปลี่ยนผักกาดหัวนี้ให้กลายเป็นสีรุ้ง จะมีวิธีทำยังไง ไปดูกันเลยครับ อุปกรณ์ที่เราต้องเตรียมนะครับ ทุกคนก็จะมีหัวผักกาดขาวนะครับ สีผสมอาหารจะเป็นสีอะไรก็ได้นะครับ แก้วน้ำแล้วก็น้ำเปล่านะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ ทุกคนให้เราเทสีอาหารลงไปในแก้วนะครับ ถ้าใครมีสีน้ำก็ใช้สีน้ำนะครับ เอาละครับทุกคนหลังจากที่เราใส่สีผสมอาหารเข้าไปในแก้วแล้วนะครับ เราก็เทน้ำเปล่าลงไปนะครับ หลังจากเทน้ำลงไปเราก็คนนะครับ แล้วก็มีสีเหลืองนะครับ ทุกคนสีแดง สีเขียวแล้วก็สีม่วงนะครับ กิจซื้อมาสีสีนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ แกะ ผักกาดขาวลงไปแช่ในแก้วนะครับ มันจะเป็นคล้ายๆแบบ การลำเลียงอาหารของพืชนะครับ เราก็ใส่เข้าไปเลยนะครับทุกคน แก้วแรก แก้วที่สอง แก้วที่สาม แก้วที่สี่ เอาละครับทุกคน เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับ ว่าสีไหนจะถูกดูดขึ้นมาเยอะมากที่สุดนะครับ เดี๋ยวพี่กิตจะทิ้งไว้5ชั่วโมงนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับว่า5ชั่วโมงผ่านไป ผักกาดขาวของเราจะดูดซับสารอาหารขึ้นมาได้มากน้อยขนาดไหนนะครับ ซึ่งก็จะเป็นสีที่เราใส่ลง ไปในแก้วต่างๆ นั่นแหละนะครับ ก็คือการดูดซับสารอาหารของพืชนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับ เอาละครับทุกคนตอนนี้ก็ครบ5ชั่วโมงแล้วนะครับสีผักของเราก็เริ่มเปลี่ยนแล้วนะครับทุกคน แก้วนี้เริ่มเป็นสีเขียวแล้วนะครับ แล้วก็แก้วนี้เริ่มเป็นสีแดงแล้วก็ สีม่วงแล้วก็ สีเหลืองนะครับเดี๋ยวพี่กิตจะปล่อยไว้อีกสักประมาณ 12 ชั่วโมงนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันจะเปลี่ยน สีไป เข้มกว่านี้หรือเปล่าเดี๋ยวเราลองมาดูกันครับ เอาละครับทุกคนหลังจากผ่านไป 12 ชั่วโมงนะครับ ผักกาดของเราก็ดูดสีขึ้นมาเรียบร้อยแล้วครับโอ้โหดูสีม่วงครับทุกคน ดูดค่อนข้างเยอะมากนะครับ สีเหลืองก็เหมือนกันนะครับ สีเขียวนี้ยิ่งเขียวอือเลยครับทุกคน โอ้ดูสีแดงครับทุกคน สีแดงก็ดูดเยอะเหมือนกันนะครับแต่มันออกเป็นสีส้มๆหน่อยนะครับแต่พี่คิดว่า สีแดงแหละทุกคนแดงเหมือนใบไม้แห้งเหมือน ฤดูใบไม้ร่วงอะไรประมาณนั้นนะครับถ้าใครรู้ว่าเหมือนใบอะไรก็คอมเมนต์มาบอกได้นะครับ เอาละครับทุกคนหลังจากที่ พี่กิตไปล้าง สีออกนะครับเดี๋ยวพี่กิตจะตัดดูนะครับว่าข้างในจะเป็นสีแดงหรือเปล่านะครับ เป็นสีแดงนะครับทุกคนดูตรงท่อน้ำเลี้ยง ที่ ดูดสีขึ้นไป โอ้โหต้องบอกว่าชัดเจนนะครับว่า พืชดูด สารอาหารตามท่อน้ำเลี้ยงขึ้นไป ได้เยอะขนาดไหนนะครับ โอ้สีแดงดูดเยอะมากนะครับ เดี๋ยวต่อไปเรามาดูสีเขียวกันนะครับ ดูสีเขียวครับทุกคน ดูดเยอะเหมือนกันนะครับ รู้สึกว่าจะมีท่อน้ำเลี้ยงอยู่ประมาณ5ท่อนะครับหลักๆอันนี้พี่กิมไม่ได้เอาสีทานะครับอันนี้ ใบผักกาดดูดสีขึ้นไปจริงๆนะครับ เดี๋ยวเราลองดูสีเหลืองนะครับ โอ้โหสีเหลืองนี่เหลืองอ่อยนะครับทุกคน เดี๋ยวเราลองดูสีม่วงนะครับ โอ้โหสีม่วงนี่ชัดเจนครับทุกคน โอ้โหดูตามท่อต่างๆนะครับที่ถูกดูด เอาละครับทุกคนก็เป็นการทดลองสนุกๆนะครับ เดี๋ยวพี่กิตมีคลิปอะไรดี